มาค่ะในวันนี้นะคะนุกพามาชม Wildtrak ที่มีการตกแต่งค่ะ ทรงสไตล์ดุๆแบบ Raptor แบบนี้ค่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ด้านหน้านะคะ แต่ว่าช่วงล่างก็มีการจัดทรงใหม่นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Wildtrak หก เอ ที ค่ะ สี่คูณสอง ค่ะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับเดือนนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นกับสี่พัน บาทค่ะ แต่ว่าเรายังมีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆนะคะ นั่นก็คือราคารถค่ะ เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งราคานี้ไม่รวมชุดตกแต่งนะ การตกแต่งของคันนี้ค่ะ มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุดกระจังหน้าและด้านหน้าใหม่นั่นเองค่ะ เราใช้เป็นกระจังหน้านะคะ ฟอนต์ฟอร์ดแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ ๆนะคะ พร้อมทั้งค่ะยังมีการเสริมค่ะไฟจิ๋วด้านบนค่ะ สาม จุดนะคะ ที่เป็นแสงสีส้มแบบนี้เข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็ทางด้านล่างค่ะ เปลี่ยนชุดกันชนหน้าใหม่ ยกชุดกันชนหน้าเดิมออกนะ ตัวสีค่ะจะทำเป็นสีดำเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดด้านล่างค่ะ เป็นสีดำด้านกันนั่นเองค่ะ มีห่วงลากจูงให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ รถคันนี้ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วค่ะ และตัดหมอกที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ แสงสีขาวก็ได้เลยค่ะ ส่วนตัวระบบไฟหน้านะคะ เราใช้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Clamp ค่ะ หรือไฟกลางวันกันนั่นเองแบบนี้นั่นเองค่ะ เวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ เปิด on switch ต่างๆเนี่ย ไฟหน้าก็จะติดแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อให้เราไม่เปิดไฟก็ตามนะคะ แล้วก็มีเสริมค่ะ ตัวครอบไฟหน้าค่ะ เพื่อ เพื่อเป็นตัวกันกระแทกกันนั่นเองค่ะ ของระบบของตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้เข้ามาให้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ แล้วก็ทรงของไฟจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ส่วนทางด้านข้างค่ะ มีการตกแต่งในเรื่องของตัวคิ้วล้อนั่นเองค่ะ ก็จะสอดรับค่ะ กับชุดที่เป็นตัวกันชนหน้าแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ทรงของเขานะคะ สวยทีเดียวค่ะ สไตล์แบบทรง Raptor เหมือนที่นุ๊กบอกเลยนะ ด้านล่างมาดูที่ล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้ค่ะ เราเปลี่ยนล้อค่ะ มาจากไซส์ สิบแปด เป็นไซส์ ยี่สิบ กันค่ะ ส่วนตัวยางค่ะ เราใช้เป็นยาง สามสิบสาม กันนะคะ แล้วก็แม็กค่ะ เป็น offset นะคะ ลบ สี่สิบสี่ กันนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ offset ยาง offset แม็กแบบนี้นะ แล้วก็ยางใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นยาง อาร์ ที นะคะ ส่วนด้านในค่ะ มีการจัดทรงช่วงล่างใหม่ค่ะ เราก็คือยกทั้งหน้าและหลังกันนั่นเองค่ะ มีการเปลี่ยนปีกนกค่ะ ก็ใช้เป็นของโยกนะคะ ปรับปรับองศาค่ะ รวมถึงลูกหมากกันโค้งก็เปลี่ยนเข้ามาให้กันนั่นเองค่ะค่ะ รุ่นนี้นะคะ ในส่วนของตัวแก้มค่ะ เราก็จะมีช่องแบบนี้นะคะ ซึ่งระบายความร้อนได้จริงค่ะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะทำเป็นสีเทากาไฟค่ะ มีไฟเลี้ยวทางด้านข้างเข้ามาให้เรียบร้อยค่ะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญค่ะในรถของรุ่น Wildtrak เนี่ยพอเวลาที่เราเปิดประตูออกมานะคะ จะมีไฟค่ะส่องสว่างทางด้านล่างแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นระบบที่ดีนะคะ ช่วยในเรื่องของป้องกันอันตรายค่ะ ก่อนที่เราจะเหยียบพื้นกันนั่นเองค่ะ ด้านบนมีการตกแต่งค่ะ คิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะมีตัว rack หลังคาแบบนี้เข้ามาให้อยู่แล้วค่ะ ซึ่ง rack หลังคาสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ยึดรัดมัดของโหนทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ มีความแข็งแรงและทนทานมากทีเดียวค่ะ ขยับมาดูค่ะทางด้านข้างกันสักเล็กน้อยนะคะ ด้วยตัวของมือจับค่ะ รถรุ่นนี้เนี่ยเราจะเป็น keyless มาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวมือจับเนี่ยก็เปิดปิดได้ง่ายค่ะ รวมถึงมีการเสริมค่ะ ตัวเบ้ากันรอยมือจับแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะ เพื่อกันเล็บขูดขีดกันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีตัวปุ่มนะคะ ลักษณะเป็น keyless แบบนี้ค่ะ ใช้งานได้ง่ายและสะดวกเหมือนที่นุกบอกเลยค่ะ ทางด้านหลังค่ะ มีการติดค่ะในเรื่องของตัว roll bar อันนี้มาจากโรงงานนะคะ ซึ่ง Wildtrak ทรงสไตล์ของเขาเนี่ยจะมีทั้ง rack หลังคาและ roll bar ไว้อยู่แล้วค่ะ ตัว roll bar ที่ใช้ก็จะใช้เป็นสีเทากาไฟแบบนี้ พร้อมกับตัดด้วยสีเงินแบบนี้นั่นเองค่ะ วางผ้าสิ่งของได้จริงนะคะ อันนี้ใช้งานได้เลยค่ะ ตามปกติค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ คันนี้ค่ะยังมีการติดเสริมค่ะ ตัวที่เป็น roller shutter แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ซึ่งงานนะคะเรามีให้เลือกทั้งที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็ไม่ไฟฟ้าค่ะ สามารถเลือกติดตั้งได้นะคะ ราคาแตกต่างกันไปจ้า แล้วก็ไฟท้ายค่ะ ใช้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เข้ามาค่ะสำหรับรถที่เป็น Wildtrak ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะ เราติดเสริมค่ะคอไฟท้ายแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ เพื่อกันกระแทกค่ะ แล้วก็เป็นการแบ่งช่องไฟให้ดูมีมิติที่มากขึ้น มีกล้องมองหลังมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ทางด้านล่างโลโก้ค่ะ ส่วนไฟเบรกดวงที่สามเราก็ติดอยู่ทางตำแหน่งนี้กันนั่นเองค่ะ กันชนท้ายทำเป็นสีเทากาไฟเข้ามาให้อยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะคะ ที่เหยียบด้านหลังเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะเรายังมีที่เหยียบทางด้านข้างเพิ่มเข้ามาให้ด้วยค่ะ ในการเหยียบด้านข้างค่ะ จะขึ้นทางด้านข้างกระบะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ สามารถรับน้ำหนักนะคะ คนที่ขึ้นเหยียบขาได้เป็นร้อยโลอย่างสบายๆเลยค่ะ รถที่เป็น Wildtrak นะคะ ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ย เราจะใช้เป็นโช้คนะคะ แบบ monotube เข้ามานั่นเองค่ะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ส่วนดิสเบรกค่ะ ก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อกันนะคะ ภายในค่ะ การตกแต่งของรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวคอนโซลจะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็บุด้วยหนังค่ะ พร้อมตัดด้วยตะเข็บด้ายนะคะ ที่เป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ ตัวกรอบครอบแอร์เนี่ยก็จะใช้เป็นสีดำค่ะ พร้อมสีโครเมียมอยู่ทางด้านในค่ะ แล้วก็มีตกแต่งสีเทากาไฟอยู่ทางด้านนี้เข้ามาให้ค่ะ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ส่วนระบบการเปิดไฟหน้าเนี่ยจะใช้ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ มีไฟหน้าออโต้เข้ามาให้นะคะ หรือจะปรับไฟหน้าเองก็ได้ค่ะ เพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ทำได้ค่ะ ปรับเซตของตัวไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ดูที่จอหลังพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นขนาด แปด นิ้วค่ะ แบบนี้เข้ามาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ จะมีการบอกทั้งหมดเลยค่ะ ว่าประตูเปิดอยู่ทั้งน้ำมันเหลือเท่าไหร่วิ่งกี่กิโลทุกอย่างจะมีแจ้งเข้ามาให้นะคะ Wildtrak มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูที่ตัวจอกลางกันบ้างค่ะ จอกลางที่ใช้ค่ะจะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนค่ะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี Apple CarPlay Android Auto แบบนี้ได้หมดเลยค่ะ ดูแผนที่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในการเดินทางค่ะ ถ้าเกิดรู้สึกเบื่อนะคะ ก็ยังสามารถค่ะ มีการจด short note ได้ด้วยนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ ที่มีการเดินทางร่วมกับเรานั่นเอง ด้านล่างค่ะสำหรับที่ชาร์จแบตเราก็จะมีทั้งที่เป็น wireless charger นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี กับ Type C เข้ามาให้ค่ะ รถ Wildtrak เนี่ยตัวแอร์นะคะ เราจะใช้เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาค่ะ พร้อมมีฮีตเตอร์มาให้ในตัวค่ะ ส่วนเกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์ออโต้มาหก speed นะคะ ทรงคันเกียร์จะแบบนี้ค่ะ เล่น shift บวกลบที่คันเกียร์ได้ค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้ค่ะ โหมดการปรับเล่นใช้งานนะคะ ก็สามารถเลือกปรับได้ทั้งหมดถึง สี่ โหมดกันค่ะ ส่วนตัวเบาะค่ะ เราใช้เป็นเบาะหนังมาให้ทั้งหมดนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดนะคะด้วยตะเข็บด้ายค่ะ ที่เป็นสีเหลืองส้มแบบนี้ค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้ามาคู่หน้าเลย ปรับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะคะ สูงต่ำพนักพิงได้ค่ะ รวมถึงทางด้านนี้นะ ก็คือปรับตัวโหมดด้านหลังแบบนี้ขึ้นมาให้ด้วยค่ะ ตรงที่นั่งแบบนี้ก็จะเป็นแบบ bucket seat นะคะ จะกระชับทีเดียวค่ะ มีการปักนะคะคำว่า Wildtrak ที่ด้านหลังของตัวเบาะแบบนี้ด้วย เป็นไงคะ ถุงลมนิรภัยค่ะ ก็จะมาให้ถึง เจ็ด ใบค่ะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วก็จะมีระบบค่ะ ป้องกันรถพลิกคว่ำที่ใส่เข้ามาให้แล้วค่ะ รถ Wildtrak มีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตค่ะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเข้ามาให้ด้วยเดี๋ยวนุกให้ดูนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ ตัวชาร์จแบตนะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ค่ะ หรือว่าจะเสียบชาร์จค่ะที่เป็น ยู เอส บี หรือ Type C แบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นยังไงคะ อรรถประโยชน์มาพร้อมการใช้งานทั้งคันทีเดียวค่ะ ที่วางแก้วน้ำพร้อมที่เท้าแขนตรงคอนโซลด้านหลังก็มีมาแล้วนะ ถ้าใครค่ะที่ต้องการรถครอบครัวนะคะ ที่มีอรรถประโยชน์และการใช้สอยคุ้มๆแบบนี้นะคะนุกต้องบอกเลยค่ะ Wildtrak นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ และราคาตอนนี้ค่ะ แคมเปญโปรโมชั่นดีมากๆ อยู่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ สนใจรถนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้าน ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ กับพี่ยักษ์คันใหญ่คันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ